สวัสดีครับผมครูจันทร์ที่ใต้ครับวันนี้เศร้าๆนะครับถ่ายทำอยู่ที่บ้านกอยตำบลดู่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเดี๋ยววันนี้สิพาขี่ซาเล้งไปหาเบิ่งหน่อไม้ครับว่าสิมีบ่ ว่าสิพา เพิ่นอยากหน่อไม้เอาไปหมกนะครับนะเดี๋ยวเขาจะพา
มาอีไรมา
ไปเบิ่งนะแม่
ไปเบิ่ง
ไม่ใหญ่แหลมแม่มันออกหลายเขาหดน่ะ
ว่าอยู่ไส สวนเฮามีบ่นะครับ
จ้ากูหลานมันบ่มี
มีสองหม่องแต่ว่าสิมีบ่นะครับไปเดี๋ยวเดินทางกันนะครับผม
บ่เอานอสองนอนี่แหม่บ่เอาหลา
เดินทางกันนะครับ ถึงกันแล้วครับถึงกันแล้วครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูว่ามีหน่อไม้กันไหมนะครับไปครับเดินทาง นี่ครับมาที่สวนครับผม
ไปดูหน่อไม้
มีแต่กอไผ่ที่ครับหน่อไม้สิมีบ่
โอ้นี่บอกว่าเอาหญ้าปลูกหญ้า
เราใช้เราปลูกเต็มอยู่ พอใช้สปริงเกอร์ลง
เจอก็คือ
หาเงินใส่สปริงเกอร์ปลูกให้มันเต็มนี่เลย <laughs> เหมือนยาละเอินใส่คุณมาไป
คุณ สวัสดีค่ะยาก้อนนุ่น หัน
หาหน่อไม้ครับเพื่อจะไปหมกคนนะเพื่ออยากหมกมีบ่เนาะมันมีแต่แหนงเต็มอยู่
แม่มันบ่น่าสิคืนโทอยู่เด้มันบ่
สิบ่มีอะครับมื้อนี้
กูเทียนมันก็อันเด้อค่ะกูมาเดี๋ยวมาต้นมะเขือ เวลาก็มาละ
งางอ้อมแล้วบ่มี ไปอย่าเบิ่งฟังนี่เบิ่งครับ
อันนั้นมีบ่ล่ะอยู่ หน่อไม้อีแหลม บ่เอาไปหมกสักสองสามหนอดมันมีอยู่มั่งนี่ มดแดงนี่จ้ะ
บ่มี
กูเห็นอยู่มือหนึ่ง
สรุปแล้วครับสรุปแล้วบ่ได้ครับหน่อไม้ <laughs> อันบ่มีแล้วครับ
เออบ่เป็นหยังดอกแม่มา
บ่กูเห็นนะ
เอาบ่มีนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกอันหม่องหนึงเบิ่ง
หยอดแง่
มาบัดนี้อีกก้อนหนึ่งสุดท้ายแล้วครับสิได้บ่ มันสิบ่มีแล้วมันบ่แม่นหน้ามันนะครับ อยู่คอกงัวครับนี่ นี่ บ่มีคือเก่า <laughs> บ่ได้
นี่พอฝนตกมามันบ่อึดกินนี่ก็บ่กูบ่หดน่ะ กูเห็นไก่
นี่ดิไข่ตัว
มันบ่ขาด
ไข่ มันบ่ฝากบ่ไข่ไผ ไข่เมียแพงบ่
เห็นในก้นข้าวกูเข้าไปเที่ยวราศีของบ่
น้อยบ่ดอกซื้อไปซื้อเอาไปซื้อให้หยัง นี่เด้นอนนั่นกัน
ใจ
นี่
สองอัน
อ๋อเดี๋ยว
สับเอาติละกูแป้วของอีทองจันทร์น่ะนี่อยู่กูเห็นอยู่
นี่ดิ
เออหาคุยไปเบิ่งให้ทองจำอีกอันหนึง
นี่อันหนึ่งนี่
มาสาบกันพวกตะกี้มันอันนี้คุยไปออกไปเบิ่งห้องยา
มีคนไทยให้ครับเป็นแม่สับ <laughs> ได้บ่
ส่งหาข้าวมันสีอ่อน
นี่อีกบ่เบิ่งกัน
ผู้ใด
สับหน่อไม้ ก็หยากันมานะเพื่อมาตลอยเอ็ดกันแต่ว่าสิกลับร้อยเอ็ดก่อน หลังสงกรานต์สิมาใหม่ผมมาธุระเอาของใหม่แม่สิ
บ่เห็น
เอามันใหม่แม่
มันจะต่อมัน
ครับกำลังสับอยู่
บอกไปอีกแล้ว เสียมโตบ่นี่มันบ่เข้าบ่จังได๋
ได้แค่2ยอดครับผม
ว่าสิไปเบิ่งในอีแหลมมันก็บ่กูไปเบิ่ง
บ่เอาส่ำนี้ล่ะ
หัวซ้ำนี่มันสิไปพอหมอก
เราจะไปหาต่อครับหาหน่อไม้อีก พี่น้องมั้งครับว่ามีบ่ไปครับเดินทาง ไปครับเดี๋ยวจะพาไปหาหน่อไม้ต่อของน้าสาวครับ เดี๋ยวพาขี่รถไปเบิ่งครับข้างหน้าหมดแล้วครับ
อันนั้นเป็นยังไงเนี่ย
อุ้ย เอาละ ครับพี่น้องพามาสับนี่หลายก้ออยู่แต่ว่าสิได้ว่าบ่ฮู้บ่รับปาก
โอ้โหดอก
เพราะว่าหน่อไม้มันบ่ได้รดน้ำบ่
พี่ย่าอย่าเพิ่งเข้าไป
บ่ได้หดน้ำเด้
ถ้าเอาหน่อไม้กิมซุงอีหลีนี่นะครับเนาะตามขันเบ้าขันอยากให้มันได้ผลผลิตได้หลายเนี่ยมันจะต้องบ่มีแหนงแบบนี้นะครับคือมันต้องเตี้ยนไปหมดเลยมันต้องสะอาดแล้วสิมีแต่ต้นลำต้นมันบ่กี่ลำ แล้วหน่ออันสิออกประจำเลยล่ะครับ
อย่า
มาครับ ไหนล่ะ
อีหล่ามันค่ายออกมาก่อน
โอ้บ่ทันได้ถ่ายนี่
นี่เดี๋ยวเขามันได้หา
มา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 กัน
นี่
เข้ามาเข้ามา
แต่มาถางออกมาเกิดอยู่ใดนี่
นี่ยาวๆนี่ นี่ครับต้องหากันเลยบ่ มาหากันเลย หาจำๆไว้อยู่ไหน
เออได้เออหาตามแล้วก็หาคน
อะไรแล้ว วู้ฮู
ต้องเปิด้แล้วถ้าซื้อมันหกมันบ่มีเวลานะครับ หกเนี่ยอีดอกบ่อยู่แล้วมันก็หก นี่ตัวเหตุมัน
ของน้าสาวอบต.จันเพิ่นมีหลายก้อครับก็เลย มาหาเบิ่งเพิ่นให้อยู่นะพี่น้องกันนี่ล่ะ ตามผมบ่ทันได้อาบดอกครับนี่ถ่ายเห็นกันแบบวิถีชีวิตเลยแหละเดี๋ยว ผมไม่ย่างหลายก้อก็เลยย่างแบ่งกันเบิ่งย่างหาเบิ่ง มันก็นี่ล่ะคันแม่นไผ่กิมซุงนี่ครับมันเฮา ปล่อยปละละเลยมันสิบ่ค่อยได้ปานใดดอกครับนี่เด้ เฮ้ย อันนี้มีอยู่นี่ เนี่ยครับเอาเสียมมาแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพามาเบิ่งตัวนี้นะมันอยู่ในนี่ นี่ครับเห็นบ่อย อยู่ในครับ นี่ ไผ่กิมซุง เดี๋ยว แม่เมียเพิ่นอยากหมกครับเลยก็มาบ้านก็เลยมาหาเบิ่ง
นี่อยู่แล้วตะกี้นี่แต่อันนี้ ตัวคนนี้เอา
สับในเดี๋ยวสันมีคนไทยให้เอ้า เบิ่บนี่แหละครับเพื่อนสับตัวใหม่กันไหวบ่
อืม
ได้แล้วนี่ อันนี้กินได้บ่นี่
ได้
น้อยๆนี่ไหม
ได้เจ๊แป๊ะแป๊ะสักเลย
บ่ อ๋อนี่แหละครับตัวนี้ได้ นั่นละสับก่อนเดี๋ยวจึงดึงถอยมันออกมา ดึงถอยกันนะ
โอ้ย
นะครับได้อีกแล้วนะครับ กองไว้ก่อนกองไว้ก่อน นี่ ต่อไปครับ
แล้วมันเกิดมาอย่างหลินเนาะ เออ
โอ้ยากอยู่ มันอยู่เลิกครับแต่ว่าก็อยากได้มันนี่สิดอกมันหายาก
มันบ่คือตะกี้เนาะ
มันก็แต่กี้แต่ก่อนมัน
ตะกี้มันบ่
ก็มัน
เอาเท่าใดก็
ก็มันแป้นมันได้เท่าใดก็ได้เด็ดบ่อึดบ่อยากยามอึดเพิ่นอยาก ดีแล้วนะคนเรา เอาจนได้วะหักได้อีดอกบัดนี้
เอาหักเบิ่งบัด ออกนี่นี่ นี่ เอาง่ายเอาต้นนั้นออกก่อนเลยนี่นะนี่นี่
เดี๋ยว
เอาออกก่อนมันสิบ่ได้พอ
มา
จะมันเอาง่ายก็ตายนี่
โอ้ยเฮ็ดสิได้ครับ
เฮ็ดสิได้เหือแตกเหือแตก
ครับ เฮ็ดสิได้ก็ยากลำบากอยู่แต่ว่าก็โอเคได้ถ่ายเป็นภาพที่สวยอยู่พอสมควร ครับ นี่ หนึ่ง สอง
เฮ็ดใส่ได้อยู่ดอก
นอนนี่ติบ่ได้ถ่ายแม่แล้วหักโปะโลดถ่ายบ่ทัน บ่เป็นหยังครับ ฮะ ไม่ใส่
อุ้ย
ข้างในนะ
นี่บ่ได้เด้อ
ว่ามันกันเลิกโพด
บ่นี่มันสูงมัน
เอาได้ยินบ่ โอ้น่ะมันสูงอยู่ครับ โอ้ เราไงมันนั่นติตัวนี้
ง่ายอยู่ดอก ก็ไหนบ่ใหญ่ที่สร้างมันแล้วเนาะ
โอ้ยอย่างนั้นก็
สร้างบ่ไม่อีกน้อยๆใหญ่
ไผ่กิมซุงอ๋อแต่มันหยอดยาวๆตัวนี้
อ่ะ
อ๋อได้ละหักโปะเลย นี่ครับพอได้กินพอได้แกง บ่แกงดอกบ่เล่นบ่ผิด เสียไปซุปเอาวะไอ้บ่แม่น <laughs> เอาไปหมกใส่หมูโอ้ยเนาะลืมตลอด นี่แหละครับเขาว่าเอิ้นว่าการถ่ายทำที่บ่มีสคริปต์นะครับบ่ต้องมีแล้วครับนี่
เดี๋ยวก็ประสาทตัวนั้นก็
ตัวไหน
อยู่
โอ้อยู่ฟังพุ่นอ๋อไปไปไปบัดนี้เอาตัวเนี้ยไปก่อนไปใส่รถไปก่อนครับ เอามาคนละฟังบัดนี้ แม่ได้อยู่ฟังพุ่นครับ ผมขึ้นมาฟังบนผมมาหาข้างบนนึกว่าจะมี ได้น้อยได้เงินน้อยไงไปไหน
ฮะ
ได้เบิ่ง
ดอกนี่ซ้ำ
โอ้ยน้อยนะ
สร้างมันเนาะ
เออเอาอันนี้ก็เอา
นี่ เอาฝนก่อน
เออ นี่ครับพี่น้องได้อยู่ตำนี่กับพวกมกอยู่ดอกผมว่า ไปได้รถเฮา เอามาเบิ่งครับประมาณนี้ล่ะ โอ้น้อยบ่หลายพอได้อยู่ดอกครับ นี่ครับบ่น้อยบ่หลายปานใดบ่หลายบ่น้อยบ่น้อยบ่หลาย ไหนล่ะโอ้ผู้สาวน้อยในรถซาเล้งบัดนี้ <laughs> ว้าย ใช้อะไรมาอะไรมาโชว์ อ๋อ นี่ครับผม บรรยากาศ ตอนนี้แม่แล้วก็กลับมาละผมเอาหน่อไม้มาไว้ก่อนได้มาเพิ่มมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณแม่นะครับหรือคุณย่าบุตรนะครับมื้อนี้เพิ่นพามาหาหน่อไม้นะครับ
เนาะก็สิบ่ได้
เออว่าแต่สิบ่ได้เขาก็ว่าแต่สิบ่ได้เลย
นี่จังสิก็ดีเอาไป
เออตอนแรกว่าคันบ่ได้หน่อไม้สิบ่ตัดต่อลงคลิปนะครับแต่ว่ามันได้อยู่ก็สิตัดต่อลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเผื่อมีคนอยากเบิ่งนำนะครับ
เสียใช่หยังล่ะ
เนี่ยครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ
ค่อนข้างเลย
หน่อไม้เฮานะครับในมื้อนี้ครับผมไปครับเดินทางกลับกัน รอตีนบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง หอบ่ซ้ำแนวหยังก็บ่ได้เอามาใส่ <laughs> ยังบ่ได้เอาหยังมาใส่เลยครับ ลง ขอเชิญแล้วครับ
ไปไปอาบน้ำ
อาบน้ำเลยเตรียมตัว
แม่อาบน้ำไหมปะ
เขา
ครับผมหน่อไม้ครับหน่อไม้ แหมพอได้อยู่พอได้อยู่ ดอดแล้วแล้วครับนี่ ที่นี่ก็จะเก็บหน่อไม้ใส่ถุงนะครับผม เตรียมกลับร้อยเอ็ดครับ นะครับ ไอเดียอะไรหรือ เนี่ยนะครับก็เอาใส่ถุงครับนะเอาใส่รถครับผม ครับผมก็ใส่รถครับไป ร้อยเอ็ดกัน ครับก็จะเดินทางกลับร้อยเอ็ดกันครับผมนะในมื้อนี้ครับเอาของมาส่งแม่ก่อนนะครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์สิมาใหม่เพราะว่า นี่หลายภารกิจต้องมานะครับเอาโอเคครับผมบ๊ายบายครับเจอกันในคลิปต่อไปครับอย่าลืมสนับสนุนกันแล้วกันกดติดตามกด Subscribe นะครับเด้อโอเคครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับผม
คุยกับย่า